ก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันนะครับกับสถานที่และบรรยากาศนะครับ บริเวณน้ำตกตาดขามด้านหน้านี้ครับนะวันนี้ ผมออกเดินทางพา เอฟ ซี มาท่องเที่ยวนะครับ กับบรรยากาศ ป่าเขาลำเนาไพรน้ำตกนะครับวันนี้อยู่ที่น้ำตกตาดขามนะครับ อยู่ใกล้ๆกับอำเภอบ้านแพงนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ ผ่านอำเภอบ้านแพงมาเข้า มาตรงนี้ก็อยู่ในอุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับภูลังกาฝั่ง นาคีนะครับนะ เข้ามานี่ก็ประมาณสี่กิโลเมตรนะครับ จะมาเจอน้ำตกตาดขามนะครับด้านในก็จะมีน้ำตกตาดโพนะครับอยู่อุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับนะ ก็จะพาท่านมาชมบรรยากาศนะครับ น้ำตกตาดขามนะครับ บรรยากาศตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับนะ เหมาะแก่การมาพักผ่อนมากางเต็นท์แต่ว่าตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกไม่ให้กางเต็นท์นะครับไปกางที่ในอุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับ ก็ ถ้ามามอเตอร์ไซค์ก็ท่านหนึ่งรวมทั้งหมดก็เจ็ดสิบบาทนะครับ นี่ครับน้ำตกตาดขามนะครับ เหมาะมากเลยนะครับฮะ น้ำตกตาดขามนะครับ ก็ ถือว่า ก็สวยงามอยู่นะครับน้ำตกนะ น้ำเย็น นะครับ ใสสะอาดดูครับ อืมนู่นนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนิดนึง นะครับ ใครว่างๆก็ผ่านมา ทางนี้ก็แวะเข้ามา สัมผัสบรรยากาศได้นะครับนะ น้ำไหลมาจากบนเทือกเขานั่นนะครับนะ ภูลังกานะครับ บรรยากาศก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลย ร่มรื่น มีต้นไม้ใหญ่นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับเนาะ ต้นยางนะครับ เมื่อวานก็ ที่ภูลังกาก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับ มาเยอะเลย วันเป็นวันเสาร์วันนี้วันอาทิตย์ก็น่าจะมีเยอะนะ นะครับ สัมผัสแบบใกล้ชิดนะ ตรงนี้บรรยากาศได้เลยนะถ้าเข้าให้กางเต็นท์นะครับ เหมาะมาก เนี่ยบรรยากาศนะครับ ได้ชมกัน น้ำไหล น้ำใสสะอาด ครับน้ำใสสะอาดมากเลยนี่ปลาก็มีครับปลาเล็กๆๆครับเต็มหมดเลย เออ นะบรรยากาศดี วันนี้ก็ มาพามาชมก็มีสูตรมาให้ได้ชมกัน นิดนึงนะครับ สูตรล่างนะครับดูเอาไว้นะสูตรล่างสูตรน้องใหม่นะครับ สำหรับท่านที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องของ การเสี่ยงโชคนะครับ สูตรเด่นล่างสามตัวเพิ่งจะเริ่มที่เจ็ดศูนย์นะครับนะ นะใช้ร้อย ใช้หลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองครับแล้วก็จับเดินแต้มไปครั้งละสามแต้มนะ นะครับ งวดแรกศูนย์สามหกก็ออกเจ็ดศูนย์ งวดที่สองศูนย์สามหกออกหกเก้า งวดที่สาม สามหกเก้าออกสองสาม นะงวดที่สี่ หกเก้าสองออกเจ็ดเก้า งวดที่ห้า สามหกเก้าออกเก้าศูนย์งวดที่หก แปดหนึ่งสี่ออกแปดสาม งวดที่เจ็ด สามหกเก้า ออกสามแปดงวดนี้ ให้ลุ้นกันดูเก้าสองห้าจะมีสักตัวไหมนะครับที่ผมจับก็จะมีเด่นเก้ากับสองท่านมาในนี้นะครับ เก้ากับสองนะครับผมจับไปเลยนะ จะมีอะไรบ้างก็ดูเอาสอง หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า สามนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับจะเข้าสัก ตัวหรือเปล่าก็รอ ติดตามรอลุ้นกันดูสูตรนี้นะครับนะ เก้า สอง ห้าถ้าเข้าต่อผมก็จะจับเลขเก้ากับเลขสองไว้นะครับนะ อ่าให้ท่านลองพิจารณาดูนะครับ